สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสักครู่ทุกคนเด้อ
โอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องคือสีงามแท้เนี่ยบ่
มอดเฮือนหอดซ่าเลยพี่น้องเอ้ย เจ๊ได้กล่องยังอะนะ
จักบ่บอก เป็นความลับพี่น้อง
เจ๊แบกของยังอะนะ
ของบ่าวบอย
ล่างยังเนาะโอ้ยฟ้าตัวบ่าวมีมันก็มาปิดแหงเลย
หายแฮะ ของฝากเฒ่าแม่ว่าซั่นบ่าวบอยซื้อฝากเฒ่าแม่ว่าซั่น
หายนะเจ๊ ฝนตกพอดีพี่น้องก็มาหอดเฮือนกันนะ
เฮ้ยมึงมาส่งกูหน่อยเด้อ
ฮะ
มึงมาส่งกูหน่อยเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสักครู่ทุกคนเด้อ
เฮ้ยฉากนะหน้าคน
พี่น้องมาหอนเพื่อนแล้วพี่น้อง
น้อยเฮ้ยกูใส่มึงแน่
อะไร
มึงไปเอาสุ่มให้กูเลยเฮ้ย ถ้าตลาดเฮียมันไหลแบะออกไป
ไม่รู้นะ
มาหอดเฮือนหอดซ่าเลยพี่น้องเอ้ย
คนนะคะกันตื่น
ใครได้เห็ดบอกเออเห็ดบอก
เองค่ะ
เห็ดเห็ดบูท
หนาวด้วยบัด
เจ๊หนาวบ่เจ๊
หนาว
บ่เจ๊ทางนั้นน่ะ
หนาว
พอมาหอดเฮือนหอดซ่าน่ะหนาวเนาะเจ๊เนาะ
กินผู้ซ่าอีกเรียบร้อย
อืม
พากัน แตกแต้นอยู่แค่หมดนะ
ของฝากเฒ่าแม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อ้าวผูได้ไปไปผูกแบ่ได้
<laughs> ผูกแม่ใส่เช้าเที่ยงบ่
เฮ้ยบอเอาออกมาได้สุ่มนะบอเอาออกเบี้ยวพริกนั่นจะแล้วอีกยังขับไปกินเบิร์ด
จักได้ยังอีหยาน้องแค่กำลังค้นพี่น้องเอ้ย คนลงมาเนาะ
เออได้ได้เฮ้ยกับป้ามาหรอ
เดี๋ยวมาช่วยเลย โอ้ยหน่อยหน่อยนะอุ้ม
ไม่ใช่แม่นะแม่นี่มาเบิ่งของฝาก
เจ๊ โอ้ยจิตาย
เป็นตาแหง
<laughs> บ่เถือบันแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
คนตากับอ๋อเรียบร้อย
อืม เบิดสภาพเลย
แม่นี่
เจ๊เฮานี่
เอาซื้อมาฝากเจ้า
เฮ้ยอย่าเบิ่งเลยนะตา
มาเบิ่งดูแม่ ของฝากเจ้าลูกชายจะซื้อมาฝาก
เอง
เออ
โอ้ยตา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 ย
แทนแทนแทน
แทน
โอ้ยไม่เท่าเอ้ยจะเห็นเจ้าสิตะลึงไม่เท่าเอ้ย
แม่มื้อนี้ฮะก็ตื่นบ่เนาะ
ไปพี่น้อง
จะเห็นเจ้าสิตะลึง
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ไปชื่อให้พวกยัง
เฮ็ดบ่เจ๊สายเด็กอยู่เอ้ย
อะไรนะตัวอะไรเนี่ย
ของฝากเฒ่าแม่ว่าซั่น
โอ้ย
ตัวอะไร
โอ้โหน่ารักเลย
อีแม่แล้วสิปิ้งหรือสิลาบเอา
อืมตกใจหมดเลย
โอ้โหงามนะ
อีแม่บ่ฮู้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เนี่ยคือเป็นตาสั่ง
อีหยังเราอ่ะ
เออ
เพราะมันคือเป็นตาสั่งอันนี้
ไก่ว่าควร
นะ
ออกมา
มันคือเป็นตะหึนใช่ปะ ก็นี่แหละพี่
ใช่อันนี้วะ
ออกมาตกใจ
ไก่ค่ะ
ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยมาฝากเฒ่าแม่
มาอีกเอาปืนนะ
บอมันบอเล่นแล้วมันบนี้ดอก
บอง
หมาล่องกองให้น้องมินนี่
โอ้ยน่ารักเลยนะ
เฮาแม่
อันนี้ยา
โดย
มึงจุดมันนี้ด้วยมันหนาว
ยังเคยเฮ็ดคน
เจอเจอเจอ
มาเลย
น่ารักเลยเฮ้ยจะแค่เลยนะ
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย
พอพ่ออันนี้ไปนอก
เขาเจ้ากำลังรุมไงพี่น้องเอ้ยบักสร้างก็ดีใจเฮ้ยบักสร้างมันดีใจได้เฮ้ย
เอียงคืออย่าง
ไก่ค่ะ
ไก่
รู้จักแล้วค่ะ
อ่าเจ้าใหม่เลยโล
เจ๊งงพี่น้องเอ้ย
โอ้เจ้าหวังยามถึงมันจะไข่เนี่ย
ไก่เนาะ
เออปีกมันน่ะปกติมีอยู่ไหน
ตาแพงตัวตัวผูบ่นะเฮ้ย
ไก่นี่บอกไก่วะ
เข่าแล้วตัวนี้นะ
มันยังไง
วะ
ตีนเพิ่นนะ
ไก่ยังตัวอะไรนี่
มีคน
เจ๊เจ๊บ่อยากได้บ่
หกพันยังสี่ตัว แม่จังหวัดเท่าไรนี่นะ
หึ
ได้ หมื่นหนึ่ง
หกพัน
หกพัน
ตัวสิบห้าพันนี่แม่บ่ <laughs> อีแม่บ่ซื้อพี่น้องเอ้ย
น่ารักเลย
หกพันบาท
หกพันบาทไม่เท่า
เจ๊สิมาสมัคร
นอแต่หกพันบาทก็ไว้เงินฉันแม่ไปชื่องัวมาเลี้ยง
<laughs>
ได้งัว ได้งัวเป็นโต
อ้าว
เหมือนเจ๊
อบใส่ซ่ากับอิ่มเลยค่ะ
โอ๊ย
<laughs>
มันจะสีแดกไก่กูแล้ว
โพดโพหากะคังเนาะ
มันหนาวเลยเลย
น่างานวะ
กินน้ำ
หนาวจะกินใส่
บ่เห็นตานี่หว่า
คือกระตุ๊กตาใช่ไหม
นี่ไงปลาดูสิ
ขนาดปีมันยังมีคนมันคือกระตุ๊กตา
นี่ไงปลา
สายตาน่ะ
นี่เลย
เจ๊สนใจเด้อเจ๊
เออมันมาโหลดมันมาโหลด
เออตาอยู่หลุมเว้ยไม่ได้ผูกผูก
นี่ไงเออ
หกพันนะคะซื้องัวมาเลี้ยงฉันก็ได้กำไร
ค่ะ
ไก่นอแตก
เอ้า ตุ๊ด
จอยไปสิมาส่งเธอจอย
หา
อยากได้เหรอ
ไปสิมาส่งบ่าวไก่บ่
อยากได้ก็ไม่ขาย
เดินทางเองค่ะขาก็มีไง
โอ้ย
มีใช้เองค่ะ
แล้วยังมาฟังแม่เฮ้ย
จากกับ
สัก <laughs> พี่น้องสากที่มาทางตาเนาะโพดโพ
ยังไงจอยเนี่ยสวยเขา
โอ้ยพี่น้อง
กูจักซื้อได้ทีแล้ว
สากกระเบือไม้กระด้ามสวยเข่า
เดี๋ยวคุณแม่ค่ะ
เฮ็ดน้ำบ่อนเฮ้ยเฮ็ดเจ๊บ่
เอ็นบดค่ะ
มึงเห็นมึงเห็นกูซื้อ
ห่อส้ม
โพดโพ
มึงแล้วเอา
ต้องแข่ง
ส้มปลา
ปลา ซื้อนะ
เซฟ
โอ้ยของปลอมบักไก่เอ้ยฝาดลั่น
เซฟค่ะ
สิบพันซะบ่
แม่
แม่นเด้อเฮ้ย
ตาละสิบสาม
สามค่ะ เหมือนคุณแม่
อันนี้นะเศร้าพันหมากอันนี้เฮ้ยเอาไปฝากนะเฮ้ย
เธอหูจักสื่อได้เอ้ยนางจอยพี่น้องเอ้ย อืม
พากันไหม
มันฉีกแล้ว
เศร้าพัน
เดี๋ยวเสียคุณแม่
สามพันแปดสิบบาทมักไอ
เอาละทามไอ้จอยมึงสิเอาสิเศร้าพันมึงกินเป็นอยู่หมากสมโอเดี๋ยว
บอ
อ่าเฮ้ยจะใช้มันมากระดาษซันไปได้ไหมนะ
สูบแล้วก็อย่าลืมมาแบ่งเองกินเฮ้ยได้อแก
น้ำสาคร
เฮ็ดบนนะจอย
เออฮะ
ว่างลงไป
สูบแล้วก็อย่าลืมมาแบ่งมาให้เองกินน้ำ
นี่
เออฉันก็สิแบ่งไงเออซองกันขึ้นมาบริคุณแม่
คือเอาอะไรจะให้เบิด
มันใหญ่
โอ้เจ๊เฮา
งาน
โอ้
มันมันได้ลูกได้ขาย
ออกกำลังกายพี่น้อง
ยังเนาะบ่
เออเออ
เข่ากระปบแหละ
มันสีแสบทำไมวะได้จ้า
ปบลูกสาว
โอ๊ย
ถูก เจ้าก็โดนไม่เสียบ
อืม
เออ
เสียบตูดซ้าย
เอา
เสียบตูดขวา
โอ้
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
โอ้ย
ไก่จีตกใจเลยเนาะเจ๊
แต่เข้าใจค่ะ
โอ้ ย
โอ้ย
ใหญ่
มึงมาดิ เบิดมือเบิดเวน
มากับตันเนอะ มากับตันโมโห
หยุด
ไก่ห้าพันหกพัน
อ๋อหยุด
เจสิขาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
ก็เลย
มันก็เป็นตะเพงแต่ว่าตัวนั้นเฮ้ย
แม่นี่ไงฉันขึ้นต้นค่ะ
กินข้าวเจ้าดิลูก
เว้ยมันสิติดคอเฮ้ย
อืมทานเด้อ
คือบ่เขา
เออกินพี่น้อง
มัน
อืม
อืม
โอ้ยมือใส่อย่าลืมมือฉันเด้อ
แกงเจ๊กินโป้ง
ฉันจะสร้างมาพ่อ
มึงดูพี่น้อง
น้ำใส่กล่อง
ว่า แบบเขาบอกโดนแล้วมันกระดับจากแบบเป็นเดือน
ให้ไปให้
สีน้ำเลย
วันนั้นก็เจ๊
มันจะกินไก่กินก็ได้
เอาโคมเลยแกง
คืออยากกินของเขาไว้นะก็เอามาก็ได้เจ๊ก็ได้
โอ้ยลำไยก็ลืมซื้อมึงดูไก่ไก่มาแล้วกัน
แต่แม่ดีใจแล้วก็กรงฝาก
คุณแม่ได้อะไรของฝากอะไร
ห้าพันหาวะสันต่อกันเป็นแบบ เอามือระยานี่เจ๊
ย่าค่ะแม่เจ๊เอ้ย
แม่อันนี้ปิ้งอันนั้นเท้านกกระทาไปปิ้งใหม่ หาพันหา
มาของแม่ฉัน
พระไปก่อน
ไม่ใจ
เอาไปเปิดประตูนะ
เกิดกับผู้ได้ใจนะ
ได้ยังมาฝากค่ะแม่จ้ะ
หาพันหาไปซื้อไก่จี้ครับ
ได้แต่อันอันนั้น
ย่างลงเทียง
ไปซื้อไก่จี้กับตามน้ำซุปมาบอกขายลูกมันสีได้ขายเลยเนี่ย
ก่อนโลดเออ
ไปเมื่อ
สองแม่ลูก
ไก่
ถูก
เฮ้ย
<laughs> กระเทย
ไก่
อืม
เอามือไปฉันจะบอกสู
อือ
อืม
เอา
โหลดเนี่ย
ขับไปเอาโหลด
เอาโหลด
นั่นบอก
ตะกี้ก็จะเป็นเสียงคุณแม่อยู่บัดนี้บอกว่าเสียงใหญ่กันละบาดเนี่ย
เป็นน้ำ
กัปตันกับเบิดเหือเบิดแห้งเนาะเจอสาวจอยผ่านเพื่อมาเบิดมือเบิด
เราจัง
เบิดมือพูด พูด
ซ้ำย่าง
ฮะหน้าหนูจอก
จำไว้สิ
เพื่อมอตาแม่นะฮักนะ
เฮ้ยแค่ แค่หุ้นคืออ่อนวะแรงวะ
อีหยังนี่นะ บอกอีหยังนี่นะ
จำแล้ว
You come from me?
อืม
You
เมื่อ
Where
understand?
Where come you from?
บอกไข่สี
No, for hot.
เอ่อ I'm from the มงสิบนมงเนี่ย
น้ำมันก่อนโยน
อันนี้อันทางไก่นะบ่เรือนั่น
มาก็ก็ไหล
อ่ะขายเนี่ย
ในใส่อันหนึ่งเลยจ้ะ
ใส่ทางไก่นะเฮ้ย
ฮะ
อ่ะ
ในใส่แพทหนึ่งนั่น
ใช่เขาให้อัน เขาให้แม่อีมินไปไว้แล้ว
เออ
พัน
กับ
อันนี้เห็น
ยังก็
กระตานะ
ทางไก่จำเทินเฮ้ย
พันยังก็
อันนี้ได้
เออแม่อีมินหิวไปขอไปกับกระ
เออ
พัน
เอาไปไหวเฮีย
ตา
กะหรี่
โอ้ย มันก็
พามือมันกากินมันก็มันมันขาไก่ผู้นี่
เจสิเมื่อไปน้องเอ้ย
กลับค่ะ
น้องแคทก็ได้ยังมาฝาก น้องลูกหลาน
ได้หลายอย่างพี่น้อง
จอย
ลองกอง
ลองกองเฮ็ดโบด
กับขนม
ส่งเอาวะ
กะละมัง
บอก
กะละมังข้าวจี่
มา
ปลาตัวบักแทนยิ้มไปเปื่อยสลายปานเนี่ย
ไป
ไปสองมือพี่น้อง
เออ ได้
หนี้แต่ร้านสองมือ
ได้ฮะ
นี่ตารางสมือกระเป๋าแบนเลย
กระเป๋า
เบิดบริบัตรเติมเงินละบาดเบิดค่ะบัตรเติมเงินน่ะสองมือพี่น้องเอ้ย
อันน้องเศร้าน้องเศร้าหลากระจายคานให้งานไปเมื่อวานนี้
เบิด
เบิด
โพดโพบาดนี้ก็บ่มีจ้างอีกแล้วบาดเนี่ย
บ่มี
งานก็เบิด
ตายโลดพี่น้องขาบัตรเติมเงินก็บ่ได้
งานเบิดเงินเบิด ผู้เจ้มาแล้วพี่น้อง เจ้หยางมาแล้วบ่ <laughs> เขาสิว่าหยังล่ะเนาะเจ้
ไปแล้วครับ อ่ะ
เมื่อแล้วพี่น้องทำแล้ว
ถอยออกมาถอยออกมา
ยังมาส่งผัวซะบ่
ส่งครับ
<coughs> สาวจอยสิมาส่งผัวเพิ่น
แม่ค่ะ
บริการดีซะได
พันยังวะไก่อย่างนี้วะ
อย่าบอกนะมาส่งอยู่ฮอดน้องนกเขียนเบ่จอย
เป็นชนะเคียนค่ะ
ฮะ
แม่น
ปา
เฮ้ยคอด้วยสิเอาไปใส่ลูกมา
เอาไปใส่หยัง
ไปใส่ลูกมาพี่น้อง
เอาไปโลด
มาบังคับเลย
คือว่า ล่างก็หลายอันอยู่
ชื่อลืมผมลิขิต
อ่ะอีนางมาชนะ
บักไอ้ยังอันนี้
บักนาค
บักไอ้นาค
เมื่อวานที่บักนาคมาเห็นนั่นไก่สิเพิ่นเนาะมาเสียนะเฮ้ย น้ำมันเบิดบ่จักกัปตันเอ้ย
เปิดแล้ว
นางเอ้ยมึงอย่าไปหากัดไก่เขาเด้อผู้ใหม่เหรอเจ๊ เจ๊เมื่อเขาว่าสั่ง ลงหนาลงล่างนะเจ๊บัดเอ้าเอาพาเมียปื้ยได้ครูหนึ่งได้บาทในครูที่สองนะ ครูที่สองกำลังถอยโหลดพี่น้องเอ้ย โหดโพมงโมงแตงสุเพิ่นนี่สองคู่แล้วเบิ่งบ่าวดาวโลมันมีคู่กับเขาโอ้ เจ๊ท้า <laughs> เฮ้ยยอม เจ๊มืออย่าลืมสิเบ็ดมาฝากเด้อเด้อ กินปิ้งปลา
อะไร
อยากกินปิ้งปลาเจ๊นะ
เบียร์ที่เหลือยกไปเลยนะ
ค่ะ
ไปไปกินที่หนองเลยพบม่วง
ค่ะ ลาอะไรพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี ให้บ่าวไก่ไปส่งเจ้พี่น้องไปแล้ว
มันหนัก